อันนี้เป็นชุดทดสอบ CAN bus ฮะ โดยใช้เจ้าตัว Arduino Uno นะฮะ อ่านค่าอนาล็อกจากตัว Volume ตัวนี้นะครับ แล้วก็ส่งผ่านตัวโมดูล CAN bus ตัวนี้นะฮะ ไปที่ตัวโมดูล IOX E S P สามสิบสอง CAN Bus Shield ตัวนี้นะฮะ ตัว CAN Bus Shield เนี่ยก็จะรับข้อมูลจาก CAN bus มาส่งให้ E S P สามสิบสอง นะฮะ แล้ว E S P สามสิบสอง เนี่ยก็ส่งข้อมูลที่ได้รับนะฮะมาแสดงผลที่ตัว four digit shield ตัวนี้หรือว่า dot seven segment ตัวนี้นะฮะ ตัว seven segment ตัวนี้ก็แสดงผลข้อมูลที่ได้รับผ่าน CAN bus ออกมานะฮะ ตัวอย่างอันนี้นะฮะก็คือ อย่างอันนี้นะครับก็คือแสดงผลแสดงผลข้อมูลที่ได้จาก volume ตัวนี้นะฮะ ถ้าลองปรับ volume เนี่ย ก็จะเห็นว่าตัวเลขที่ที่ได้เนี่ยฮะ เปลี่ยนไปตามการหมุนของ volume นะฮะ รายละเอียดต่างๆ เช่นโค้ดโปรแกรมแล้วก็การต่อวงจรนะฮะ สามารถดูได้ในเอกสารการใช้งานของเจ้าตัว IOX E S P สามสิบสอง CAN Bus Shield นะครับ